สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรง ไม่รอดจับดาราสาวนกอุษณีย์นำตัวส่งสน.บางเขน เรียกว่าฟาดหนักเตรียมฟ้องกลับจุกๆไปเลยสำหรับนางเอกจักจั่นอคัมย์สิริควงแฟนหนุ่มเควัฒนา พร้อมทนายนิด้าเดินหน้าฟ้องไม่ต่ำกว่า สิบ ล้านบาท คนที่ปล่อยข่าวโลกสองใบทำลายชื่อเสียง ซึ่งทนายยืนยันคู่กรณีที่โดนแน่ๆคืออดีตผู้จัดการอาบีและอดีตเพื่อนสนิทนกอุษณีย์รวมถึงผู้ร่วมกระทำอีก สามถึงสี่ รายที่สน.บางเขน ฐานความผิดร่วมกันหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ล่าสุดวันนี้ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พันตำรวจตรีสุริยานาคประนม สวกก ต่อต้านการก่อการร้าย บกปภ ได้นำหมายจับของศาลอาญาที่ แปดสี่เจ็ดทับสองห้าหกสี่ ลง หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทำการจับกุมตัวนางสาว อุษณีย์หรือนกวัฒนาในข้อหาหมิ่นประมาทผู้อื่นโดยการโฆษณา และนำหมายจับของแขวงดอนเมืองที่ เก้าสิบสี่ทับสองห้าหกสี่ ลง ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ ทำการจับกุมตัวนางสาวปกชนดิษยบุตรในข้อหาหมิ่นประมาทนำตัวส่ง พันตำรวจโทสราวุธบุตรดีรองผู้กำกับการ สน.บางเขนดำเนินคดีตามกฎหมาย